สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกับครูวินันท์ต่อนะครับในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง วันนี้นะครับคุณครูนำ workbook นำสมุดงานหรือว่าแบบฝึกหัดมาเฉลยให้นะครับ คือเป็นตัวช่วยว่างั้นเถอะนะครับ ลองดูวิธีเฉลยของครูอภินันท์นะครับนะว่าช่วยนักเรียนได้มากน้อยแค่ไหน นะครับคุณครูมีเจตนาต้องการที่จะให้ความรู้นะครับ นักเรียนต้องฟังนะครับนะอย่าเข้ามาถึงลอกอย่างเดียว Listen นะครับนี่คือคำอ่านอ่านว่า listen and circle นะครับคำแปลแปลว่าจงฟังและวงกลม listen แปลว่าฟังจงนี่คุณครูใส่เข้ามาเฉยๆนะเป็นคำสั่ง and แปลว่าและ circle แปลว่าวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนมาฟังคลิปเสียงกันก่อนครับ
C D Script twenty-nine for Workbook. Activity ten. Listen and circle. Number one. How many books?
Six books.
Number two. How many chairs?
Four chairs.
Number three. How many pens?
Five pens.
Number four. How many pencils?
Ten pencils.
Number five. How many tables?
Three tables.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับลูกๆมาดูกันนะครับผม นั่นก็คือข้อที่หนึ่งอ่านว่าอะไรครับ คุณครูไม่ได้เขียนคำอ่านให้นะทีนี้ให้นักเรียนฟังเสียงจากคลิปเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เปิดอ่าอ่าเปิดคลิปย้อนหลังดูอีกทีนะครับนะว่าเสียงพูดพูดว่าอย่างไร พูดว่า how many books นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีหนังสือมากเท่าไหร่ หรือมีหนังสือกี่เล่มนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามหนังสือนะครับ เราก็ไม่ต้องไปนับดินสอนับแต่หนังสือก็ one two three four one two three four five six ก็เลยตอบว่า six books นะครับ ก็วงกลมไปเลยนะครับนะวงกลมไปทั้งทั้งภาพใหญ่เนี่ยนะครับ เพราะเขาบอกให้วงกลม พอมาข้อที่สองก็เหมือนกันนะครับ เขาถามว่า how many chairs chairs แปลว่าอะไรครับลูก แปลว่าเก้าอี้ เพราะฉะนั้นก็เลยลองนับดูนะครับ one two three four ก็ตอบว่า four chairs อย่าลืมเติม f s นะครับนะ เพราะมากกว่า หนึ่ง ถ้ามากกว่า หนึ่ง เมื่อไหร่เติม s ทันทีครับ four chairs แปลว่ามีแปลว่าเก้าอี้สี่ตัว how many chairs แปลว่ามีเก้าอี้มากเท่าไหร่ หรือมีเก้าอี้กี่ตัวนะครับ ไปข้อที่สามเขาถามว่าอะไรครับลองอ่านดูนักเรียนอ่านออกไหม ใครอ่านออกนี่เก่งมากๆเลยนะครับ อ่านว่า how many pens นะครับ เพราะฉะนั้นเขาถาม pens แปลว่าอะไรครับ แปลว่าปากกา ก็นับดูนะครับหนึ่ง one two three four five คุณครูก็จะนับภาษาไทยแล้วนะครับนะ ตอบว่าห้าด้ามนะครับนี่ five five pens แปลว่าห้าด้ามนะครับ เราก็วงกลมเลย ข้อที่สี่ก็เหมือนกันนะครับ how many pencils pencils แปลว่าอะไรครับ แปลว่าดินสอ เพราะฉะนั้นดินสอมีทั้งหมดสิบนะครับ ก็ตอบ ten pencil ก็วงกลมเลย คุณครูพี่นันไปไวเลยนะลูกนะ มาข้อสุดท้ายนะครับเขาคลิปเสียงพูดว่า how many tables ก็แปลว่ามีโต๊ะอยู่กี่ตัว table แปลว่าโต๊ะ เราก็ตอบว่ากี่ตัวครับ three tables three tables แปลว่าโต๊ะสามตัวก็วงกลมเลย คุณครูก็เลยบอกว่านะครับ หลักไวยากรณ์ how many นะครับเนี่ย how many how many ทุกข้อเนี่ยใช้กับนามที่นับได้พหูพจน์นะครับ นามนับได้ก็คือเก้าอี้ดินสอโต๊ะพวกนี้นะครับ นับได้หมด นามที่นับไม่ได้ก็เช่นนะครับ น้ำนะครับ น้ำตาลทรายขนมปังนมเนยอะไรพวกนี้นะครับนั่นนับไม่ได้ เพราะฉะนั้น how many นะครับต้องใช้คู่กับนามที่นับได้แล้วก็เป็นพหูพจน์ด้วยนะครับ คือต้องเติม s นะครับนะ เป็นพหูพจน์ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับ ลูก สไตล์การสอนของครูพี่นันแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ กลับมาจับมาเขียนคำแปลนะ ให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ โอเคนะครับ จบหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.